สวัสดีแฟนฟุตบอลไทยแฟนๆ ThaiLeague ทุกท่าน พบกับคลิปวิเคราะห์และพรีวิวศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ประจำวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ฮะมีเกมการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สอง คู่ รอบเซมิไฟนอลหรือรอบรองชนะเลิศนะครับ ประกอบไปด้วยโปลิศเทโรฮะจะพบกับนครราชสีมามาสด้านะครับ และสุพรรณบุรี เอฟ ซี ฮะจะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสำหรับช้าง เอฟ เอ คัพวันนี้ก็เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศรอบเซมิไฟนอลแล้วนะครับ อีกก้าวเดียวก็จะเข้ารอบชิงแล้วนะครับสำหรับถ้วย เอฟ เอ คัพนี้นะฮะอ่ะก็วันนี้มาพูดคุยมาพรีวิวความพร้อมกันต่างๆกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเราไปกันที่คู่แรกเลยกันโปลิศเทโรกับโคราชนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยฝากสำหรับการไลค์ฝากแชร์ฝากกด sub และเม้นต์มาพูดคุยกันได้นะครับโปลิศเทโรครับวันนี้ก็จัดชุดเต็มได้นะครับ ทั้งเอวันโดนะครับ ทั้งทางด้านของไอแซคฮอนนี่ต่างๆ จัดชุดเต็มได้เลยนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือเวลา หกโมงเย็นนะฮะ จะแข่งขันกันที่สนามมิตรผลสเตเดียม ซึ่งเป็นรังเหย้าของสนามราชบุรีนะครับ ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play นะฮะซึ่งทั้งโคราชทั้งโปลิศเทโรก็มีตัวทีเด็ดของแต่ละคนนะครับ แต่ละทีมไม่ว่าจะเป็นอย่างอามาดูออตตาล่าของโคราช ชินทาโร่ชิมิสึนะครับ ของโค้ชอ้นก็มีอย่างเอวันโดเปาลิซ่านะครับ ลงซันโวประตูในเกมนี้นะฮะ ซึ่งในรอบในปกในผลงานของรอบที่ผ่านๆมาเนี่ย โปรแกรมรอบผ่านๆมาเนี่ย รอบ หกสิบสี่ ทีมครับทางด้านของโปลิศเทโรก็บุกไปชนะเชียงรายดราก้อน สองศูนย์ นะครับ รอบ สามสิบสอง ทีมฮะ เปิดบ้านชนะขอนแก่น หนึ่งศูนย์ นะครับ รอบ สิบหก ทีมครับ บุกชนะทรูแบงคอก หนึ่งศูนย์ นะครับ และรอบ แปด ทีมฮะ เหลือเชื่อครับ เปิดบ้านชนะ บี จี หนึ่งศูนย์ เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ นะ เกมนี้โค้ชอ้นก็คือเพิ่งพาทีมเนี่ยอุ่นเครื่องเอาชนะนอร์ทกรุงเทพมา สองหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยอย่างที่บอกไปพร้อมจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดเลยนะครับ อย่างธีรเทพวิโนไทย ไอแซคฮอนนี่ เอวันโดเปาลิสตารวมถึงเฉลิมศักดิ์อักขีที่มีชื่อติดทีมชาติชุดที่จะไปลุยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ นะ ส่วนเรามาดูของทางฝั่งนครราชสีมาก็ไม่มีปัญหาการจัดตัวเช่นกันนะครับ ผลงานรอบที่ผ่านมาฮะ รอบ หกสิบสี่ ทีมบุกชนะเมืองกาญ สามศูนย์ นะครับรอบ สามสิบสอง ทีมเปิดบ้านชนะนครปฐม หนึ่งศูนย์ นะครับ รอบ สิบหก ทีมฮะ เปิดบ้านชนะลำปาง สามหนึ่ง นะครับ แล้วรอบ แปด ทีมบุกไปชนะอุทัย หนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งเกมนี้ฮะ เควิน แบล็กเวลล์ฮะ เฮดโค้ชชาวอังกฤษครับ ก็คือทำได้สำเร็จตามเป้าคือการพาโคราชตกชั้นนะครับ คือพาโคราชรอดตกชั้น พูดผิด นะครับยังคงวางหมากเพื่อการกุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นะครับนำทัพโดยกัปตันทีมฮะทางด้านของเฉลิมพงศ์นะครับเกิดแก้วชาลีคราฟนฤพลฮะอับดุลฮาฟิซฮะคาเม่คาริคารีอับดุลออตตาล่าชินทาโร่ชิมิสึพร้อมลงสนามทุกคน นะครับอ่ะขออนุญาตฟันธงเกมนี้ฮะผมว่าโปลิศเทโรครับชนะ สองหนึ่ง ครับ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูสุพรรณบุรีเจอกับบุรีรัมย์บ้างซึ่งก็ไม่ง่ายเหมือนกันสำหรับปราสาทสายฟ้านะนะครับเพราะสองเกม ล่าสุดของปราสาทสายฟ้าในรอบรองชนะเลิศรอบนี้นะครับพวกเขาเนี่ย คือไม่สามารถผ่านเข้าไป ผ่านเข้าไปในรอบชิงได้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่แพ้ชลบุรีปีที่แล้ว สองหนึ่ง นะครับ และแพ้ตอนนั้นรู้สึกจะแพ้ราชบุรี สองหนึ่ง นะครับ ที่ราชบุรีเข้าไปชิงกับท่าเรือเพราะฉะนั้น เกมวันนี้ไม่ง่ายจริงๆครับและโอ้โหไม่รู้มัน ผลมันจะเป็นอะไรตามนั้นเพราะเกมสุดท้ายในลีกใครจำมาได้สุพรรณบุรีก็ชนะ บุรีรัมย์ สองหนึ่ง ครับ อ่าซึ่งคู่นี้เตะหนึ่งทุ่มตรงนะฮะเล่นกันที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะฮะ เอ เอส Play ก็ยิงสดเหมือนเดิมนะครับ อ่าซึ่งผลงานของสุพรรณบุรีครับเรามาดูกันรอบหกสิบสี่ หกสิบสี่ ทีมฮะเปิดบ้านชนะเชียงรายซิตี้ สามศูนย์ นะ รอบสามสิบสองทีมครับเปิดบ้านชนะชัยนาท สามศูนย์ นะครับชัยนาทยูไนเต็ดนะนะครับไม่ใช่ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ รอบสิบหกทีมฮะบุกชนะเชียงใหม่ยู สามสอง และรอบแปดทีมฮะเปิดบ้านชนะสงขลา หนึ่งศูนย์ นะครับอเดบาโยก็เพิ่งคือทำทีมให้ร่วงตกชั้นหล่นไปเล่นลงไปเล่นในลีกพระรองเนี่ยนะครับ อย่างน้อยการพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมันอาจจะเป็นอะไรที่ ปลอบใจแฟนๆนะครับซึ่ง เกมนี้สุพรรณบุรีครับนำทัพโดยทางด้านของรัชนาถนะฮะคาราบูเอดานิโลอาเวสวิลเลมเอลิเก้นะครับขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยก็ ผลงานก่อนจะทะลุมาเข้ารอบนี้หกสิบสี่ทีมครับบุกไปชนะแพร่ สามศูนย์ นะครับสามสิบสองทีมเนี่ย เปิดบ้านชนะพรามแบงคอก ห้าศูนย์ นะครับสิบหกทีมเปิดบ้านชนะเลียวเชียงราย สี่หนึ่ง นะฮะ รอบแปดทีมเปิดบ้านชนะหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี สี่หนึ่ง นะครับ เกมนี้ทางด้านอิชิอินะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกมาได้ครับ พร้อมจัดเต็มตามอัตราเหมือนเดิมนะครับเพราะต้องการสามแชมป์ให้ได้ เตรียมเกมนี้ก็นำทัพโดยธีราทรนะครับพันษาเลวินสุลก้ามาซิก้าดีเการวมถึงโบลิงกี้ฮะ นะที่พร้อมเป็นตัวเลือกนะครับ ซึ่ง ใครที่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพเนี่ยจะได้รับสิทธิ์นะครับอ่ะนี่มาเข้าเรื่องความสำคัญของถ้วยนี้แล้วล่ะ ถ้าใครได้แชมป์ เอฟ เอ คัพก็จะได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ปี สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ขณะที่ทีม แชมป์เนี่ยได้รางได้รางวัลห้าล้านบาทนะครับ รองแชมป์หนึ่งล้านบาทนะครับ ส่วน ทีมที่แพ้ในรอบรองชนะเลิศก็ได้ทีมละ สี่แสน บาทนะครับ อ่านะก็ถือว่าถ้วยนี้เป็นถ้วยที่ ใครที่ได้เข้าได้แชมป์เนี่ยจะได้เข้าไปเล่นในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่ม แต่ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดสมมติอ่ะเกิดไม่ใช่บุรีรัมย์สุพรรณโคราชโปลิศเทโรเนี่ยถ้าไลเส้นไม่ผ่านเนี่ยจะทำยังไงกันนะครับแต่นี่คือความสำคัญนะของ ถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพนะครับซึ่ง อ่ะลืมฟันธงเลยคู่นี้บอกเลยสุพรรณชนะแน่นอนครับ สองหนึ่ง ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ